ยืมมาแว่นนะเสฉาแว่นไม่ให้ยืมนี่ป่ะตุยืมมึงงนี่คืนนชอชกเ,นะเจ้าน่ะาเจ้ามึงงนี่ปะเจ้านี่นี่นี่ใน,ในแวน่นนี่ตุเพิ่งยอนดินชักปะแม่หนีเพิ่นก็นเปิดเองได้เด้ปอาลุงเอามาหลีดจิ้มเบิดมีลูกสาวก็แนวนี้อันนี้เนาะ โหโืมันของผู้ใหญ่หดูเลยนะเมย์จอยให้ได้บุญญาณโบเมย์ให้นะเสร็จออกซะละูกเอาเสร็ดออกปากเลยเสร็ดไว้ไว้เสร็ดออกปากอ่ะ thấy liền quá hả liền xiết ốc xiết ốc còn bớt nào không xiết bạc này nè mẹ đút vào ma lơi nè chặn vào vườn giường bay rắc ở ma lìn thú cha con mẹ cho hải nè thú con bay มาสนะโมลินนะลูกพราแล้วมันเปื่อนนะฮะอุ้ยเนาะนี่ลูกสาวก็เป็นแบบนี้ป้าลุงเลยโผมันคืออีหยังอันนี้มันคืออีหยังอ่ะบมลฮะบอกแม่หรือบอกป้าลุงโยมมันคืออีหยังนะบม่ให้ดินมันเอาโมดินเองติ๊กเอออิสติ๊กวะ ของไพ่นี่ของมะแม่เห็นโบของมะของแม่ล้ววะย่าให้ย่าซื้อมาให้ไอ้ปไกายนี่เลยย่าให้เลยนี่มาเตะเตะเตะมาอย่าอย่าบอกให้บอกย่าบอกให้บอกมาเลยเป็นให้ได้ซื้อมาให้ไม่จอยท่าได้น่ะ ลูกบอสจะมาทาวเอ้าวาามาหมแม่รู้ไหมใจแม่ใจเอาดีไหมใจเด้อนี่ทางนี้ชอบใจมันถึกจติ๊กมีจอยอไรนี่น่ะ อาบังหายขี้ชมหาท่าได้งามโมบังเงยเงยหตปลาลุงมึงเนี่ยโอ๊ยก็รบูเย่ดุก็เด้อันแป่งท่าลงท่าหนาเขานี่แบบสิเอาไว้ในไรกะผู้เอาไว้ในชงนิสซากะเอาไว้ในโต๊ะกะหาแนวมางอยขึ้นไปเอาจ้าสีว้ใส ของคนใหญ่เลยเนาะโอ้ยาะะอะไรก็จะคอดเสร็จพูพูพ <c oughs> งามแด่นี่ป้าตกตหดข้างอันก่อนงทาลูกเป็นสาว,าวาาาาก่อนเด้ออีายังน้อยอยู่บ่พาทาอย่าเด้อเด้อก็เด้อ้ นี่เงินบอ่อใบเบาหน่ะดอีหลามากบอ่อฮะป้าเจ้าจะได้บาทนีจน่จนหักเลยหูจักรอ๋อทาปะโมโมเมนต์ค่ะเอาอทาน,านี่บ่อหนิ ฮานี่ยักกันนี่<ง>ถิ่มกับยาแหละลูกใรที่ถิ่มไปดูสิมปยบวนโอ้ยไม่จอยให้เเทพอนี่ของไพนี่ของไพรนี่ของไพยของ,ง,งไม่จอยบารนานของว่าี่ฮะอืม ลูกเข้เห็นสติกยูจใจบุ้งไรเด้อมื่อนั้นก็นยู่ได้รถพ่อมาลินจิเ้เบิ้แท่งหนึง่งใช้ของปลาเด้ใช้สติกปลาเนอะเอานี่เช็ดออกลูกเอานี่เช็ดออกเอานี่เช็ดก่อนมันเปื่อนเช็ดเช็ดนี่อ่ะ,น,ะน้าไหวนีมถ่าเป็นระจากถ่า อยางหม่องจำอางห้าน oh. right? no no ี่บริยูหมองเก้าเวลาสีหานี่บริเทนนกจับใบววนงหัวันพันอางหวแถวนี่หาเรียก่ก้อเอาคือกอได้เห็นอะไรบ้างตายบ้านท่าให้แม่ก็เป็นบ้านต้องทาให้บ้านหาทายบ้านฮาทาให้บ้านหะ เมื <c ười> ่อเมื่อเมื่อเมื er Recently, oh, ่อแม่เฮ็ดให้มาเปิดตัวไรเปิดฮะใจก่อนแม่สิเปิดให้ใจก่อนขอบใจแม่ก่อนใจไนะไหมใจเด้อแม่เอ้ยเอา้าหน่อแม่แม่เส้นแม่บาเปิดใหาได้ไหมเจ้าปุยเ้าเจ้าปุเจ้าบังบังหงเยหน้าขึ้นไปแม่บังเลยยัางคาเองยังคือเห็นแล้วนี่อันนี้เปื้อนอ๋อจะติดผ้าโฮมผ้าแพ้บาทนี่ยังคากบาทนี่โอ้ยเนาะ Ngay con quá khun nai, ơi chẳng tha ngay con bơ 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 bê chị ăn gôn bán chẳng bé chị mi à bé mọi nơi bơ bơ bê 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 เดีย๋ยววันนี้สิท่านาอ๋อมวันนี้นะหน้าเพิ่นสิเปื่อยแล้วหน้าเพิ่นสิเป็นชิวแล้วหรือ,อพฤติกรรมนั่นนะมา,มแ,าแม่แก้ให้แม่แก้ขอบใจก่อนโบ <c oughs> เหตุนวนี่ขอบใจใจใจจุจ้าจุจ้าใจเด้อแม่ใจเด้บอบอทไหมใจเด้อแม่เด้อ แม่เปิดขังเดียวก็ได้ที่สนใจแม่ก่อนนะใจเลยเหรออะไรไหมเห็ดยังนไงบอดินน่ะลูกมันของผู้ใหญ่ได้เนี่ยนะเดี๋ยวอีหลาดยังชื้อของนิดหน่อยมาใส่ เดี๋ยวเห็ซื้อแป้งนิดหน่อยเด้อมาให้อิหลาทาเด้อเด้อมาให้อีหลามาปัดแก้มเด้อซื้อแป้งนิดหน่อยเด้อแป้งเบบีเด้อนี่ของไม่จ้อยนี่เดี๋ยวหน้าเป็นตุ่มไงทาน่ะนี่ก็บเอฟซีผ่ามาให้พี่น้องเลยเนาะเต้พี่กายนี่น้ำมันเมตมาเตือนแม่น้องบิวเนาะ ยังยนะังหายังนหนเตะ <c oughs> <c oughs> ยุ่งยิ่งเห็นว่าเจ้าของเห็นว่าเจ้าของปากงามบ่าปากอนะ่ะเมึงแน่นี่เมึงแน่ยไปชอบเจ้าของงามอยู่บ่ <c oughs> ไปอ่านกอไก่พูดนะลูกปะปะเช็กอไก่นะดื้อแล้วนี่วาสนาบ่าอ่านกอไก่นี่

ไม่เสียไหวนะมามามาเถิดนะศาสนาคนเก่งของแม่จอยมาให้แม่จอยมาลงมาแมลงเนาะมามาน้วแม่คนไม่จังอีหล่าอวของแม่มาอีหล่นะอหลาอวของแม่จอยมาดิ่นแบบนี้มือนั่นนะกลับนึงนะอยู่ไซ เอาหาให้แม่แม่ทำได้เครื่องจำอ่างได้สติกได้แป้งนี่โอ้ยพี่น้องเลยเราตองมี้ยังนั่งดิ่นมมือก็ได้ไปสิเอาเขียวเห็ดนั่นนั่นดู บอกแม่ด <Yeah. S 1> ีด er? <c ười> ีบอกแม่ดีดีแม่แกะช่เปล่แกะบ่ได้เป็นน่นนี่บ่ย่างไปเนาะย่างเลยย่างบ่บ่กองพูดอยูมันนูมันนอนอุ้ยป่าดุงเอ้ มีดูกสาวกับเป็นแบบนี้ดินกระเป๋าดินเครื่องสำอางแล้วลูาแมมจันี่นะอาแมมเนี่ยเอาไปเลยเอาไปแมมนะตุนกระทวงห้องดูกสาวนี่ เอาไปนอนไปไปหมอนน้อนเอาไปไปหมอนเจ้าไปลูกไปไปหมอนหล่ะเอาไปน่อยไปหมอนไปดไปเดี๋ยวแม่จะเอาผ้าปลาให้ตุ้มไปไปเอานอนน้องน้องแม่เดี๋ยวแม่เอาผ้าปลาให้เด้อโอดึงมาเองเพื่อนน่ะดึงเออแม่ดึงให้แม่ดึงให้ยปต้องไปนอนฮะนหีอกวมาดึงดึงมากว่าแม่จะหายมานอนมาหนิ้โหเอาบ่ผ้าเจ้าของนี่เอาแต่ผ้าพอบ่ นี่แห้งบาเนี่เอาดมดมอืมชื่นใจเด้บ่อืมเ่้ใส่รถต้นให้ดมเด้อรถสักบ้านเป็นดมดมเด้อหมักแห้งก็กินพอเนี่ยบ่บ่หมักแห้งเด้กินนี่หมักแห้งเด้นี่บ่เอาดมดมดมอืมมีแห้งพ่อ้ยพม่์มาไปจอยว่าวเลยพี่น้องจับดม ตหอมอ่เอ้ยหอมบ่หอมบ่ะอืมจะหอมบ่หอมกินปลาปลาบ่บ่บ่ผ่าเจ้าของคือบุล้มผ่าเจ้าของอืมตะมันเฮยนะโดมได้เฮ้ยวะน่ะเออยวะมีผ่าโดมเนาะปัด มินเน่ถ่าปานี่อือเออดมนอดจ้ะน่ะข่อยบ่ดมนําดอกดมเด้อเจ้าน่ะอืมดมเอ้าพอมีแฮงอือดมดมแล้วก็นอนบัดนี้เด้อจ๊ะ เพื่อเพื่อฉีดน่อนเพื่อกระจับล้มทูไบทูม่านเคาะมานใหพี่น้องกันเนาะตะกี้ติดผ้าพื้นนี่ตี่เนาะมันนี่มันมันนี่มันมาติดอันผ้าพ่อวะนี่พี่น้องกันเนาะสิบสิบพี่บอกกิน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 พ่อนะนี่กินเต้าพ่อนะดมนี่เอ๊ะมินเนี่ยหอมปะ เวอ,อร์รแม่จะทำ<น>ห,หอมโมผาป่าหอมโมหอมโมมีเพลงโมเลดูมกีตารแล้วนะหอมเชยนี่วะหอมเชยกีตารพ่อกรับวะนอนจามันี่เด้อนอนเด้ออย,าย่าหายเด้อคืนเด้อะเจ็บปากหายชงคืนจำคืนเนี่ยปลาลุงเอ้ยเนาะ ปะพันแดงเบิดอันบอลดิบอลนี่ปะโคมพี่น้องเปื่อยห่อนในนะจะมึงขึ้นไได้กินฉางก็ห่อนในปะเปื่อยขึ้นมาดาไหฮกังเว้นมาในดิบอยู่แลนดิบมัดมือมัดเป็นไปบ่ไปนาตุ๋ยวบออื่นบ่ไปบ่ไปวะหรอกปานาตู่บ่ ปไรงูวะมูกินเขาวะไปเกลือเป็ดบ่เกลือไก่บ่ห้องอะไรไก่กุ๊กกุกกุ๊กกุ๊บ่กาบกาบกาบกาิบ่้นอนหลับนอนปิดภัยบ่ปิดภัยนะนะปิดก่อน cưới xí hớt, bít lại, xí non, là cái bít là mòn này, xí hớt, hả, thôi bà bà ma bò, bà bò bò อื่นพ่อก็เมื่อแล้วบอกแล้วบอกสิบอกโอเคโอเคโอเคอืมโอเคเงินเหนียวสิบพอสิโอเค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 เงียบสิบพอเงียบนี่โอเคนี่โอเคอื คิดหอดบอปะป่าจะอดแล้วบอคิดหอดพอวะดุฮึโอ้ยมือใหญ่พอดีมาตันกล้องไม่จอยมือใหญ่เพอดีมือใหญ่เพอดีนี่นะมือใหญ่มาหน่อยพอดีนี่นะมาหน่อยไม่จอยใหญ่เป็นสาวแล้วเบบี้ไม่จอยใหญ่เป็นสาวแล้วเบบี้ไม่จอยนีถ้าสติกจะบดแทงหนึ่งนี่ว้าย ถ่ายสเต็กเมจอยเมือแทงนึงนี่บ่คั่นมาลูกบ่ยังครบนี่ยงบ่ยงบ่กันล่ะมาลูกมาไม่ทานนี่ฮะอย่าทาตุ้มหน่อยเฉพาะยงกัดเบิ่งนะผักเด้อ sau Sư mà tới mẹ nóng view vì mẹ mẹ ơi biu Ủa xin mình nha mẹ ngọt Lòng mẹ ngọt đúng mà ngon được Thôi โอเคสนอพี่น้อยพี่น้องป้าจอยก็บจิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อขอบุญขอบคุณหลายๆป้าลุงเลยที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อเนาะโดยที่บบกุดขรามโฆษณาของป้าจอยตลอดมาก็ขอขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ FC ป้าลุงเอ้ยเนาะเข้ามารับชมโดยที่บบกุดข้ามโฆษณาวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ กิปนี้ก็ไปแล้วก้าวกลับมาสบายดีหาให้พอน,นอนก่อนพี่น,อน้องละเนาะ